สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีต้นไม้มาให้เพื่อนๆได้ชมมาให้เพื่อนๆได้รู้จักหนึ่งต้นนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นนมแมว <laughs> ต้นนมแมวเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่ เหมือนกับว่า เขาทนมากเลยนะครับ ต้นนี้ปลูกมานานมากแล้ว น้ำท่วมก็ไม่ตายจะท่วมนานกี่เดือนกี่วันเขาก็ทนได้นะครับ ต้นนมแมวเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินมาว่าขนมบางประเภทน่ะที่บอกว่ามีกลิ่นน้ำนมแมวเนี่ย ถ้ากลิ่นของดอกเขาเนี่ยก็คือจะกลิ่นเดียวกับน้ำนมแมวที่ทำขนมเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยน้ำนมแมวครูโยไม่แน่ใจว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่า นะครับ ลักษณะของต้นนมแมวนะครับเขาจะเป็นพืชที่แบบ ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยเขาจะเป็นกิ่งที่จริงอะเขาเป็นพุ่มนะแต่เขาจะเป็นกิ่งที่แบบเลื้อยๆมาเนี่ย สามารถที่จะเลื้อยได้ไปยาว ถ้าเพื่อนๆดูกิ่งเนี้ยเนี่ย เขาจะเลื้อยเข้าไปยาวไปยาวแบบ เป็นหลายถ้าไม่มีอะไรมา ติดเข้าไว้เนี่ยเขาจะเลื้อยไปได้ยาวเรื่อยๆเลยนะครับ คล้ายๆกับกระดังงาแต่ไม่ค่อยเกาะกับต้นไม้แค่ไปพิงๆไว้เฉยๆ นะครับลักษณะของใบเขาเพื่อนๆดูเนี่ย ใบเขาก็สวยดีเขาจะเรียงสลับมาเรื่อยๆซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อันเนี้ย แล้วก็ใบก็จะเป็น รูปดีๆยาวๆปลายแหลมประมาณอย่างเงี้ยนะครับในใบของนมแมว เขียวสดเขียวปีนะครับเพื่อนๆลองดูต้นเนี้ยเขาออกดอกเยอะมากเลยนะครับเป็นดอก เล็กๆก็มีเนี่ยดอกเล็กๆอันนี้คือดอกเพิ่งเริ่มออกเนี่ยออกเยอะมาก ทุกยอด นี่ก็มี นี่ก็มีแต่นี่ตอนนี้ดอกบานๆเขาเนี่ย ที่ตรงไหนเออดอกบานๆนี่ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูเขาเนี่ยเขาจะมีกลีบข้างนอก กลีบใหญ่ข้างนอกเนี่ย3กลีบอันนี้เขาเรียก กลีบข้างนอกแล้วก็มีกลีบข้างในอีก3กลีบ จะเล็ก นะครับถ้ากับดอกนี้มี6กลีบแล้วเพื่อนๆดูถ้ามาแกะดู นี่ ออกไปหมดแล้วกลีบเขาหนามากเลยกลีบแข็ง ด้านในเนี่ย ถ้าเป็นที่ตรงนี้เป็นเกสรตัวผู้ของเขา แต่ที่เป็นสีเหลืองเหลืองแบบขนมฝอยทองเนี่ย จะเป็นเกสรตัวเมีย พอเขาผสมกันแล้วก็จะเป็นลูกแต่ตอนเนี้ย ต้นนี้ยังไม่มีลูกเลยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งดอกเพิ่งบานเดี๋ยวถ้ามีลูกเมื่อไหร่เดี๋ยวครูโยจะ มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งว่าลูกเขาเป็นยังไงนะครับลูกเขาจะออกจากต้นสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นพวงๆเลยออกมาตอนแรกๆก็จะเป็นสีเขียว แต่พอตอนเขาสุกเนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง เหลืองสวยมากก็ประมาณสัก8-10 ลูกถ้าสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ นมแมวเดี๋ยวมาดูดอกนี้มากดีกว่านะ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง เรื่องกลิ่นตอนนี้เวลา ประมาณเกือบเที่ยงเนี่ยกลิ่นของเขาจะไม่มีเลย แต่ถ้า ช่วงเช้าๆประมาณสัก6 โมง 6 โมงถึง7 โมงอย่างเงี้ยก็จะมีกลิ่นอ่อนๆหรือ6 โมงเย็น ก็จะมีกลิ่นอ่อนๆแต่ถ้าช่วงสัก 2-3 ทุ่มเนี่ยกลิ่นเขาจะค่อนข้างจะแรง นะครับต้นนี้จะมีกลิ่นตอนเฉพาะกลางคืนที่จะมีกลิ่นแบบหอมๆกลิ่นของเขาถ้าเพื่อนๆเคยดมกลิ่นน้ำนมแมวเนี่ยคือกลิ่นเดียวกันเลยนะครับกลิ่นแบบ จะหอมชื่นใจอะนะครับ ดอกนมแมวแต่ที่จริงตามตำรา เป็นสมุนไพรโบราณเนี่ย สมุนไพรโบราณเนี่ย เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีสรรพคุณอะไรแตกต่างเหมือนกันแหละแต่ครูโยไม่รู้ก็เลยไม่อยากจะมาพูดให้เพื่อนๆเดี๋ยวเพราะเราไม่รู้จริง <laughs> รู้แต่ว่าต้นนมแมวเป็นยังไงดอกเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะหายากต้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ นานๆถึงจะมีขายตาม ร้านขายต้นไม้ที่เห็นนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเจอแต่ที่สวนของครูโยเนี่ยยังมีอยู่เพราะว่า เขาอยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ นานมากแล้ว แล้วก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นพืชที่ต้นไม้ที่แบบ อยู่กับสวนเรามาโดยตลอดเลยนะครับ ก็เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ครูโยชอบ แล้วก็คิดว่าก็จะเก็บเขาไว้ให้รุ่นลูกๆหลานๆได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอด สำหรับวันนี้ก็จากกันด้วยดอกนมแมวสวยๆนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีค่ะ นี่อันนี้ดอกโรยแล้ว แต่ไม่รู้จะติดไหมหรือเปล่า อันนี้โอ้โหบาน เกือบจะบานยังตูมอยู่ <laughs> ครบบนเลย <laughs> แต่อันนี้มีดอกเล็กๆอีกนี่ เล็กๆออกมาอีก เยอะมาก